น้องมาดาจะไปไหน
ไปหากินนวด
ไปไหนนะ เอาอย่าไปเรียนอย่าไปเรียนอย่าไปเปิดไฟ ปิดกุญแจไว้ ปิดไว้แม่ เอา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 
อ
อืมื
ม
น้องมาดาจะลอยไปเที่ยว
ขับมาเด้อ ขับ
ไปรถไปรถไป ไปเที่ยวเองรถไป
เอากุญแจมา
กุญแจอยู่นี่
ไอ้เอามา
กุญแจอยู่นี่ ไม่ให้ไม่ให้
เอามา
น้องมาดาจะลอยไปเที่ยว พ่อไม่ให้
เฮ้ยไปเที่ยวนะไปเที่ยวขอกินแจหน่อย
พ่อไม่ให้ เดี๋ยวน้องมาดาจะลอยไปเที่ยว
เอ อยังไม่
น้องมาดาจะลอยไปเที่ยว ไม่ให้ไม่ให้ บ่ให้แล้วมันสิลอยไปเที่ยวเนาะ กุญแจอยู่นี่ บ่ให้ไป มันสิลอยไปเที่ยว มันสิลอยขับรถไปเที่ยว พ่อบ่ให้ไป
เอามา
บ่ให้ไป บ่ให้ไป ไม่สิลอยไปเที่ยวไหมเอาแน่ เอาไปอีกแล้ว อย่าไปเปิดดิ อย่าไปเปิด อย่าไปเปิด อย่าเปิด อย่าเปิด ปัวปัวปัวน้องมาดาเรียนกุญแจรถ สิลอยไปเที่ยวอีกแล้ว นั่นเปิดไฟอีกแล้วเปิดไฟตารถอีกแล้วปิดไว้แม่
ขับมาเด้อ ขับมาเด้อ
ปิดไว้
ขับมาเด้อ
มันสิเลียนไปเด้อนะ
ขับมา
สิขับไปไหน
มือ
ปิดไว้แม่ ปิดไฟตา ปิดไว้ ปิดไว้ ยึดกุญแจเลย ยึดเลย อยู่พี่อยู่พี่ อยู่พี่อยู่พี่ <laughs> เนี่ย เอาไปอีกแล้ว เอามา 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 เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเลย เอากุญแจขึ้นมา มันสิลอยไปเที่ยวอีกแล้ว
กดติดตามให้ช่องมาตาแค่ไหนด้วยนะคะอย่าลืมกดกดไลค์ด้วยค่ะ
น้องมาดาจะลอยไปเที่ยวแล้ว ทุกคน
ใช่ค่ะ
ทำยังไงดี
ใช่ตลอดไปเที่ยวแล้วต่อไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายตลอดไปเที่ยวแล้วนะ
จะลอยไปเที่ยวอีกแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย